ท่าน อธิการบดี ท่านวิทยากรท่าน ผู้บริหารและคณาจารย์และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพท่านนะครับ ผมขอ ขอบพระคุณ ทางคณะผู้จัดการประชุมพะเยาวิจัยครั้งที่สาม ที่ให้เกียรติมา พูดถึงเรื่องบทบาทของมหาลัยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเชื่อมโยงกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ของพื้นที่นะฮะ ผมจะพูดในห้าประเด็นหลักๆสั้นๆนะครับ ก็คือเรื่องของการสร้างคน การสร้างงาน การสร้างการเรียนรู้และสร้างความรู้ การสร้างเครือข่ายการพัฒนาแล้วก็สร้างกลไกให้เกิดความยั่งยืนเพื่อทำงานระยะยาวนะครับ โดยหัวใจของการทำงานทั้ง ห้า ประเด็นเนี่ยเป็นเรื่องของการเป็นเป็น partnership นะเป็นภาคี นะ เรียนรู้ร่วมกันผ่านการปฏิบัติ นะ จุดที่สำคัญเนี่ยก็คือมหาลัยไม่ใช่เข้าไปช่วยเหลือ นะแต่เข้าไปทำงานด้วยกันหรือเรียนรู้ร่วมกัน ผ่านการปฏิบัตินี่คือหัวใจนะครับ หัวใจที่สำคัญเนี่ย ในความเห็นของผมก็คือว่าการทำงาน ทั้งห้าอย่างเนี่ย เป็นการทำทำแบบปนกัน เรียกว่าบูรณาการไม่ใช่แยกส่วน นะ ไม่ไม่ใช่ เรื่องหนึ่งพัฒนาคนก็พัฒนาคนอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับมันจะทำปนกันไปทั้งห้าห้าด้าน แล้วก็ได้ย้ำแล้วว่าการไปทำบทบาทนั้นเนี่ยเป็น partnership ไม่ใช่เป็นผู้ช่วยเหลือหรือผู้ให้ นะ แล้วก็เป็นผู้ร่วมเรียนรู้ ท่าทีของผู้ร่วมเรียนรู้ไม่ใช่ท่าทีของผู้รู้ นะแล้วก็ต้องไม่ทำงานแบบ project base นะแล้วก็จบ ต้องทำงานระยะยาวต่อเนื่องไป ในการทำงานนั้นเนี่ยผู้ไปทำงานเนี่ยต้องไม่ใช่ไปทำงานในฐานะปัจเจกหรือ individual แต่ไปทำงานเชิงสถาบันอย่างของมหาลัยนี่ก็ใช้โมเดล หนึ่ง คณะหนึ่งอำเภออย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเป็นเชิงสถาบัน จุดที่สำคัญอีกอันนึงก็คือว่า พอทำแล้วเนี่ยได้ประโยชน์ได้ประโยชน์หลายๆอย่างนะครับไม่ใช่ทำฟรี แล้วก็ ส่วนที่เรียกว่าเป็นการเรียนรู้เนี่ย เป็นการลงมือปฏิบัติบวกกับ reflection หรือ เอ เอ อาร์ after action review การปฏิบัติเฉยๆเนี่ยจะไม่พอนะครับต้องปฏิบัติแล้วต้องมี reflection นะ after action review การไปทำงานร่วมกับชาวบ้าน การไปทำงานร่วมกับชาวบ้าน นั้นเนี่ยสำหรับทางฝั่งชาวบ้านเนี่ย จะเป็น adult learning นะท่านอาจารย์ทั้งหลายลองไปค้นด้วย Google ก็ได้นะครับ ว่า adult learning เนี่ยมีหลักการยังไง หลักการของ adult learning เนี่ยมีสี่อย่าง component สี่อย่างเป็นวงจรนะไม่รู้จบวนไปเรื่อย แต่ว่าจริงๆแล้ว learning ในยุคปัจจุบันเนี่ย เด็กอนุบาลก็เรียนโดยใช้โมเดลของ adult learning นะครับ adult learning กลายเป็นโมเดลของ learning ทั้งหมด ขั้นตอนที่หนึ่งคือปฏิบัติ ลงมือทำ ขั้นตอนที่สองก็คือไตร่ตรองนะก็คือ reflection ทำแล้ว reflect จากจากการทำนั้น ว่าตัวเองได้เห็นอะไรได้สัมผัสอะไรเกิดผลอะไรไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ reflection และอันขั้นตอนที่สามคือ form เป็น concept form เป็น concept ไอ้ความความเป็น concept เนี่ยที่จริงไม่ใช่ไม่ใช่ฟอร์มเองนะครับเอาทฤษฎีมาตีความ เอาทฤษฎีมาตีความนะทำให้เกิดการเรียนรู้ทฤษฎีแล้วก็เข้าใจ concept นะจากด้วยตัวเองด้วยภาษาของตัวเองด้วยความเข้าใจตัวเองจากสัมผัสของตัวเองตอนในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับแล้วก็สัมผัสด้วยใจในขั้นตอนที่สอง แล้วก็ไปถึงขั้นตอนที่สี่ก็คือเอาไปใช้ใหม่ ในบริบทที่อาจจะแตกต่างไปเล็กๆน้อยๆที่จริงบริบทของเวลาที่เปลี่ยนไปนี่ก็ก็เป็น new new context นะ วนอย่างนี้เรื่อยไปเนี่ยจะเป็น adult learning นะครับเป็นการเรียนรู้จากการปฏิบัติ ทีนี้พูดถึงเรื่องสร้างคนนะครับ ประเด็นที่หนึ่งคือเรื่องสร้างคน จุดที่สำคัญในเรื่องของการสร้างคนสำหรับมหาวิทยาลัยเนี่ย นะก็คือผลิตบัณฑิตนั่นแหละถ้าพูดแบบภาษาเรานะครับ การศึกษาสมัยใหม่หรือการเรียนรู้สมัยใหม่ก็บอกว่า เรียนแค่ได้วิชาไม่พอ เรียนแค่ได้วิชาเนี่ย เขาเรียก informative learning เรียนแล้วได้ information นะได้ความรู้ไม่พอฮะ ต้องไปให้ได้ขั้นตอนที่สองก็คือ formative learning ก็คือเอาความรู้เนี่ยไปใช้ได้ ปฏิบัติได้ นะ เรียนแล้วก็คนเรียนก็เป็น เป็น วิชาชีพ นะฮะเป็นเภสัชอย่างท่านอธิการบดีอย่างเงี้ยนะครับ เป็นวิศวะอย่างอาจารย์ปิยวัฒน์อย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่พออีกนะครับ ต้องเลยไปสู่ transformative learning นี่คือการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะก็คือ ได้ leadership component นะ ที่จริง informative formative และ transformative เนี่ยมัน ไอ้ transformative เนี่ยมันต้องได้สองอันแรกด้วยนะแล้วก็โยงไปสู่การมี leadership leadership เนี่ยแปลว่า เป็น change agent นะไปอยู่ที่ไหนก็จะไปสร้างการเปลี่ยนแปลงที่นั่น นะ โลกสมัยใหม่เนี่ยเป็นโลกของการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงที่เร็วแล้วก็เร็วขึ้นเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นการศึกษาต้องสร้างคนที่ เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงคือ change agent นี่คือหัวใจนะครับ คนที่จะ เรียนแล้ว การเรียนรู้ที่จะทำให้บัณฑิตหรือลูกศิษย์เนี่ย เกิด component ของ change agent เนี่ย ไม่สามารถสร้างได้ โดยการเรียนแบบฟังการบรรยาย นี่คือหัวใจนะครับ แบบรับถ่ายทอดความรู้ การรับถ่ายทอดความรู้แล้วเชื่อตามนั้นเนี่ยคือผู้ตาม คือการสร้างผู้ตาม การสร้างผู้นำนั้น การเรียนรู้ต้องเป็นการสัมผัสด้วยตัวเองและเชื่อมั่นในสัมผัสของตน ตรวจสอบกับทฤษฎีที่มีอยู่ แล้วก็เข้าใจตามความเข้าใจของตน นะก็จะหล่อหลอมเกิด มิติของความเป็น change agent เป็นผู้นำเกิดขึ้น นะครับตกลงการสร้างผู้นำในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น อยู่ในกระบวนการเรียนรู้นั่นเอง นะครับเพราะผู้นำต้องมีความมั่นใจที่จะกล้าแตกต่าง กล้าฉีกแนวแหวกแนวอะไรเงี้ยนะครับ หนังสือที่อยู่บนจอเนี่ยนะครับ Mountains Beyond the Mountains เนี่ย เป็นหนังสือที่ว่าด้วยอัตชีวประวัติแต่คนอื่นเขียนนะครับเทรซี่คิดเดอร์เป็นคนเขียนนะครับ แต่เป็นชีวประวัติของ จริงๆแล้วเป็นหมอนะครับคนหนึ่ง ซึ่ง จริงๆแล้วสองคนนะครับ ซึ่งเรียน พี เอช ดี เอ็ม ดี ทั้งเรียนหมอด้วยแล้วก็เรียนปริญญาเอกด้วยนะฮะ ที่มหาลัยฮาร์วาร์ด เมื่อนานมาแล้วนะครับสองคนตรงนี้เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเนี่ยเป็นประธานของ World Bank นะกำลังจะมาบ้านเราทั้งคู่เลยนะครับที่ในสัปดาห์หน้าเนี่ยที่การประชุม วิชาการรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ท่านคงเห็นนะครับในนี้คือพอลฟาร์เมอร์นะฮะ พอลฟาร์เมอร์คนหนึ่งจริงๆก็คือเป็นเรื่องของพอลฟาร์เมอร์แต่ว่าจะมีอีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนกันคือจิมคิม นะฮะ สองคนนี้เป็นอเมริกันทั้งคู่นะจิมคิมเนี่ยเป็นคน เชื้อสายเกาหลีแต่ว่าก็เป็นอเมริกันนะจิมคิมเนี่ยที่เป็นในประธานของ World Bank นะฮะ สองคนนี้เนี่ย เรียนทั้งปริญญา อย่าลืมนะเรียนเรียนเรียนหมอเนี่ยมันได้เรียนแกเรียน พี เอช ดี ด้วยนะครับพร้อมไปด้วยกัน สองคนนี้เขาตกลงกับอาจารย์ที่ฮาร์วาร์ด ว่าเขาจะเรียนอยู่ในมหาลัยเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลา อันนี้ต้อง sell idea ท่านอธิการนะถ้ามีลูกศิษย์ที่บ้องถึงขนาดเนี่ยผมว่าท่านน่าจะชวน นะให้เขาเป็นอย่างนี้นะฮะอาจจะเป็นเด็กปีสามปีสี่อะไรเงี้ยนะครับครึ่งของเวลาไปทำงาน เอ่อพอลฟาร์เมอร์สไปทำงานที่ไฮติ ทำเรื่อง เอช ไอ วี เอดส์ นะฮะไปช่วยเหลือชาวบ้านรักษาป้องกันอะไรทั้งหลายเนี่ยหาวิธีการนะทั้งที่นั่นมันจนมากนะครับส่วนจิมคิมนั้นไปทำเรื่อง ที บี ที่เปรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลา เรียนทฤษฎีเนี่ย มันอ่านเอาจากอินเทอร์เน็ตอ่านเอาจากตำราขนตำราไปเปรูไปไฮติอย่างเงี้ย นะไปปฏิบัติแล้วก็เช็คกับทฤษฎีปฏิบัตินำทฤษฎีตาม นะฮะ สองคนนี้มันถึงกลายเป็นผู้นำไง กลายเป็นผู้นำของโลก นะฮะเพราะเรียนจากความมั่นใจของตัวเองจากตัวเองไปไอ้ในหนังสือเล่มนี้จะบอกเลยนะว่าไอ้พอลฟาร์เมอร์สเนี่ย เอ่อ ไอ้ที่ไฮติเนี่ยมันจะไปดูคนไข้เนี่ยอยู่ที่ไกลนะมันเป็นมันเป็นภูเขาเนี่ยเป็นชาวเขาแบบบ้านเราเนี่ยเดินไปสี่สี่ชั่วโมงนะครับกว่าจะถึงแล้วไปดูคนไข้คนเดียว นะฮะ นั่นคืออะไรฮะนั่นคือการฝึกความเป็นอันนี้ครับคนจริงคนกล้าคนกล้าคนแกร่ง นะเอาจริงกับเรื่องที่ตัว ใฝ่ฝันและเชื่อ จิมคิม ทำงานร่วมกันกับ Paul Farmers เนี่ยนะฮะแล้วก็มีความเชื่อว่าไม่ว่าอะไรทำได้ทั้งนั้น impossible ไม่มี นะครับ impossible สู้ความอึดความมานะพยายามไม่ได้ นะครับ หลังจากนั้น หลังจากจบแล้ว จิมคิมก็มาทำงานที่ ดับเบิลยู เอช โอ เมื่อสิบกว่าปีก่อนนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ทำให้ ยารักษาถ้าคุณทราบนะครับว่าคนติดเชื้อ เอช ไอ วี เอดส์ เดี๋ยวนี้เนี่ย เหมือนกับคนเป็นเบาหวานนะครับผมเนี่ยเป็นเบาหวานด้วยนะ ก็คือสุขภาพดีได้ แต่ต้องกินยานะ คือกลายเป็นโรคเรื้อรัง ไม่ใช่โรครอความตาย เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ยใครติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยรอความตาย นะแต่เดี๋ยวนี้ใครติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยโดยกินยาหลายอย่างนะเขาเรียก เอช เอ เอ อาร์ ที HAART นะเราให้รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลปีนี้นะ แล้วก็ อยู่ได้ตลอด ชีวิตก็ยาวตามปกติ เห็นไหมครับ จิมคิมไปอยู่ ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่าเฮ้ย ยานี่มันแพงอ่ะ รู้แล้วว่ารักษาได้แต่มันแพงเหลือเกินทำไมต้องแพงด้วยอ่ะ หาวิธีที่จะทำให้ไม่แพง ยาเนี่ยสามารถลดลงไปได้เป็นสิบเท่านะเมืองไทยเราตอนนี้ก็สามสิบบาทรักษาทุกโรคก็จ่ายนะครับ เห็นไหมครับมันเป็นประโยชน์ต่อชีวิตคนมหาศาล ผมกำลังจะกราบเรียนท่านว่าการที่จะสร้างคนแบบนั้นได้เนี่ย ต้องใช้วิธีให้เขาได้ไปลงมือปฏิบัติ นี่คือผู้นำแต่ไอ้สองคนนี้มันมันพิเศษนะครับ นะเป็นคนพิเศษจริงๆแต่ว่าผมเชื่อว่ามหาลัยไทยก็สร้างได้ แต่ต้องไม่ใช่ จับมานั่งฟังเลคเชอร์ นะเพราะว่าที่เราจะเลคเชอร์เนี่ยมันหาอ่านเองได้หมด มันหาอ่านเองได้หมดเดี๋ยวนี้จะเป็นตำราก็ได้หรืออยู่ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ นะครับทดสอบอย่าลืมนะครับตอนที่จะเรียนทฤษฎีเนี่ยมันเป็น phase ที่สามของไอ้ adult learning นะครับ phase ที่หนึ่งคือลงมือปฏิบัติ ตรงนี้นะครับที่ผมผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการสร้างคนนะครับ การสร้างคนการเรียนรู้นะต้องเป็น active learning อันนี้เป็นที่รู้กันนะครับ จะเป็น project based learning work based learning นะ เป็น case based learning ทั้งหมดนั้นจะต้องเป็น authentic learning เหมือนอย่างไอ้สองคนตะกี้เนี่ย authentic นะครับไอ้คนนึงทำ ที บี นะซึ่งต้องไปทำในคนจนนะต้องไปทำในเพศจน นะจึงจะเป็นปัญหาที่ท้าทาย อีกคนหนึ่งทำ เอช ไอ วี เอดส์ ก็ไปทำในประเทศที่คนจนอีกนะยากลำบาก